只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 13 ที่ยืน ลู่ไหหยาออกจากงานเลี้ยงที่เหมือนกันทุกปี ไม่มีสิ่งใดแปลกใหม่ งานเลี้ยงของเขาฝูลู่ ก็แค่มีการลงทันอย่างทันเกล็ดปลาหรือทันไม้จันมาประกอบการดื่มสุรา ในสายตาลู่ไหหยา เห็นทีแรกก็ตกตะลึงพึงเพลิดอยู่หรอก นานๆเข้า กลับคิดว่าให้รสชาติตราตรึงมิสู้ชาหยาบสุราจืดอย่างการคบค้าของวิญญูชน เมื่อครู่ในงานเลี้ยง ผู้ลงทันคือเซินลี่และบุรุษที่มีลิงเกาะบนบ่า ฝีมือของทั้งคู่คลับคล้ายกัน เพียงแต่คนหนึ่งใช้มือ อีกคนใช้ดาบ สำหรับการชิงตัวนักโทษครั้งนี้ ไม่มีผู้ใดในเขาฝูลู่ที่เป็นกังวล ส่วนเจ้าหน้าที่ปกครองที่ไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามนั่นยิ่งไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง ลู่ไหหยาก็จนใจ ถึงอย่างไร เขาฝูลู่และถ้ำโลงเซียน ไม่มีผู้ใดใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า ไม่อาจเรียกว่าฝ่ายใดสั่งการฝ่ายใด จะกล่าวไป ก็เป็นความชอบของหมีเฟิ่งเจียผู้เป็นอาจารย์ที่แบ่งผลประโยชน์อย่างเสมอภาคกับจางจี้เซียน ลู่ไหหยา ไม่ได้ชอบพอจางซ่างซันธิดาเพียงคนเดียวของจางจี้เซียน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกไม่ดีด้วย หากต้องแต่งกับนาง ลู่ไหหยาก็ไม่ถือสาจะได้สตรีฉลาดคล่องแคล่วมาอุ่นเตียง แต่นางเป็นแก้วตาดวงใจของจางจี้เซียน ลู่ไหหยามุ่งมั่นจะก้าวถึงจุดสูงสุดในยุทธภพ ไม่มีแก่จิตแก่ใจ คอยเกลี่ยหลุมบ่อคลุกคลาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในเขาฝูลู่ให้ราบเรียบ ระดับผู้นำบนเขาฝูลู่ไม่ใช่ตะเกียงพ่องน้ำมัน แต่งกับนางก็เท่ากับโอบกอดนางแตนไว้ในอก ไม่แน่ที่อุตส่าห์ลำบากมาหลายปีในถ้ำโลงเซียน อาจเสียเปล่าภายในหนึ่งวัน ลู่ไหหยาเดินบนตรอกแคบๆ ที่เพียงพอให้คนสองคนเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันได้ แสงตะวันสาดส่องจากเบื้องบน ขีดเป็นเส้นแบ่งเขตชัดเจนบนผนังกำแพง จางซ่างซันเดินตามอยู่ไกลๆที่ด้านหลัง ไม่ผิดจากที่คาด ย่อมมีสายตาคู่หนึ่งจับตามองมาจากที่ไกลกว่า ลู่ไหหยานึกถึงสถานการณ์ของตนเอง แล้วยิ้มหยันตนเอง ตัวเขาเองก็เป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ มองเหตุการณ์ไม่ปลูโปร่งไม่ใช่หรือ ต่อให้ฝานเสี่ยวไฉงดงามเหนือผู้ใดอย่างไร เขาก็ไม่สมควรลุ่มหลงถึงขนาดนี้ไม่ใช่หรือ แต่ทุกครั้งที่เห็นดาบคู่แขวนตรงวางเอวคอดกิ่วของนาง ก็อดคิดจะปลดดาบและอาภรณ์ที่เป็นส่วนเกินของนางออกไม่ได้ อยากให้เหลือเพียงช่วงเอวผุดผาด ดีที่สุดก็ส่องสะท้อนแสงจันทร์ คงงดงามยิ่งแน่ หากปลดเปลื้องอาภรณ์จนหมด เหลือเพียงรองเท้าปากลายคู่นั้น จะยิ่งงดงามขึ้นหรือไม่หนอ ลู่ไหหยาปลือตา ลมหายใจกระชั้นอย่างไม่อาจควบคุม เขากำหมัดแน่น นิ้วมือแทงฝ่ามือ ถึงได้ตื่นจากภวังค์ ขณะออกจากงาน พ่อบ้านบนเขารายงานว่าแม่นางฝานเข้าพักที่อุทยานเกสรเขียวแล้ว ลู่ไหหยาไม่ทราบว่าเหตุใดนางถึงเปลี่ยนใจ ไม่รอเว่ยจิ้นนำดาบหางนกกระจอกและกระบี่สนิมทองแดงมาต่อสู้กันที่บ่อน้ำตก หรือว่านางกลัวแล้ว ลู่ไหหยาไม่เชื่อว่านางจะกลัว หากนางกลัวตาย คงไม่เข้ามายังถ้ำลงเซียนเพียงลำพัง ประมือกับหมีเฟิ่งเจี๋ย16กระบวนท่า หมีเฟิ่งเจี๋ยผู้ลุ่มหลงกระบี่ตื่นเต้นยินดียิ่ง ดังค้นพบหยกดียังไม่ได้เจียระไน รอหมีเฟิ่งเจี๋ยเป็นผู้แกะสลักเจียระไน เขามาถึงอุทยานเกสรเขียวผลักเปิดประตูเข้าไป เคาะประตูห้องเสียงเย็นชาดังแว่วมาจากด้านใน มีธุระหรือ ลู่ไหหยาตอบเสียงอ่อนโยน ไม่มี ภายในห้องเงียบกริบอีกครั้ง เขาได้แต่จากมาอย่างเงียบๆภายในห้อง อีกนานกว่าจะสนธยา ฝานเสี่ยวไฉรอจนมั่นใจว่าลู่ไหหยาเดินออกจากลานสวนไปแล้ว ถึงได้จุดเทียนเล่มหนึ่ง จากนั้นปลดกระแสปราณ เลิกแขนเสื้อขึ้น ลำแขนขาวผ่องวางพาดบนโต๊ะ อีกมือกำแท่งเทียน ให้น้ำตาเทียนหยดลงตรงเส้นเลือดบนแขน น้ำตาเทียนหยดลงค่อยๆเย็นลงแล้วแข็งตัว ฝานเสี่ยวไฉปลดกระแสปราณแล้ว สภาพร่างกายก็ไม่ต่างจากสตรีทั่วไป ผิวหนังยิ่งรู้สึกได้ฉับไวและอ่อนแอกว่า แต่นางทนความร้อนจากน้ำตาเทียนด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ถึงขั้นรู้สึกไม่พอใจ จึงกระชากคอเสื้อ ยกเทียนเล่มแดงขึ้น หยดน้ำตาเทียนลงเหนือร่องอกสราง ก่อนส่งเสียงครางออกมาอย่างแผ่วโผย นางแหงนหน้า เอนพิงพนักเก้าอี้ ลำคอยาวระหงหันข้างไปโดยอัตโนมัติ ท่ามกลางความคลุมเครือ นางมองเห็นเงาร่าง ที่แม้แต่ในฝันก็คิดพันดาบหมื่นเฉือนด้วยมือตนเอง สองตาหรี่ปลือ เมื่อน้ำตาเทียนหยดใหม่ตกต้องเหนือเนินอกอวบอิ่ม เมื่อนางหันไปเห็นใบหน้ารางเลือนนั้น พลันรู้สึกสุขสมอย่างที่เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกมาก่อน ประหนึ่งหลังจากถือดาบและถูกคนแทงทะลุฝ่ามือด้วยกระบี่ เจ็บปวดยากสลักลึกในใจ ตอนนี้ก็เป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่คุ้นเคยแต่สลักลึกเช่นกัน ฝานเสี่ยวไฉในตอนนี้ ไม่คิดแล้วว่าตนเองอยากอยู่หรือตาย คิดเพียงให้เงาร่างนี้มองท่าทางย่ำยีตนเองของนาง จู่ๆร่างของนางก็สั่นเทิม สองขาที่อยู่ใต้โต๊ะเหยียดเกร็ง เขาในสายตานางพลันเลือนรางวูบไหว ฝานเสี่ยวไฉหลับตา หอบหายใจกระชัน เทียนที่เผาไหม้ไปเกินครึ่งร่วงตกบนพื้น นางรู้สึกว่าหากลืมตาขึ้น เงาร่างนั้นก็ควรเลือนหายไปแล้ว แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นตรงข้างหูดังสายฟ้าฟาดเปรียง ในเมื่อคิดไม่กระจ่างว่าตนเองสมควรตายหรือสมควรอยู่ จึงลอบเกียจคร้านเสียเลย คิดจนตัวเองจะวิปลาสไปแล้วอย่างนั้นหรือ นางสะดุ้งเฮือกกระแสปราณกลับมาโคจรดังเดิม รีบดึงชายแขนเสื้อขึ้น มือกุมคอปกเสื้อปกปิดทรวงอกแล้วลุกพรวดขึ้น ถอยหลังไปไม่รู้กี่ก้าว หลังจากสงบสติอารมณ์แล้ว ก็ถลึงตาใส่ดวงตาหน้าลุ่มหลงคู่นั้น ท่านถอดจิตสัญจรได้จริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนนั่งบนเก้าอี้ ยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ข้าถอดจิตสัญจรได้ แปลกนักหรือ เด่นชัดว่าเจ้ามองข้าอย่างเป็นปรปักษ์ชัดๆแต่ยังคงไม่หยุดโปรยเสน่ห์ล่อลวงข้า ไม่ใช่ว่ายิ่งแปลกหรอกหรือ นางเบือนหน้าไปเล็กน้อย เบี่ยงสายตาไปทางอื่น สีเฟิงเหนียนยิ้มพลางเอ่ยต่อไป มาเจ้าทำต่อไป ให้ดอกเหมยบานครั้งที่สอง มีแต่คนกล่าวว่าโคไถนาจนเหนื่อยตาย ไม่มีใครกล่าวว่านาถูกไถพรวนจนเสียหายไม่ใช่หรือ นางโกรธจนร่างสั่นเถิม สีเฟิงเหนียนราดน้ำมันบนกองเพลิง เสร็จเร็วขนาดนี้เลยหรือ สีหน้านางจากขาวเผือดกลายเป็นเขียวปัด เขายื่นนิ้วออกแตะบนริมฝีปาก ถึงอย่างไรนางก็เป็นจารชนอันดับต้นๆของชุมชนฝูสุย รีบเพ่งสมาธิไปนอกห้อง สตรีในลานสวนมาแล้วก็จากไป ลำพังเพียงเสียงฝีเท้า ฝานเสี่ยวไฉก็รู้ว่าเป็นจางสร้างสรรค์ นางเก็บสายตากลับมา สีเฟื่องเหนียนถอดจิตสัญจรกลับเข้าร่างไปแล้ว อีกครึ่งชั่วยามฟ้าจะสาง ฝานเสี่ยวไฉที่ไม่ได้หลับตามาทั้งคืน ยื่นสองมือไปกำดาบคู่ที่วางไว้ใต้หมอน รอจนเสียงฝีเท้าในลานสวนเข้าใกล้ขึ้นทุกที ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู นางถามเสียงไม่หนักไม่เบา ทำอันใด อาคันตุกะไม่ได้รับเชิญเคาะประตูแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใด ฝานเสี่ยวไฉลงจากเตียงมาสวมรองเท้า แขวนดาบคู่แล้วค่อยเปิดประตู มองเห็นเงาร่างนั่งยองบนบันไดหิน นางรู้สึกงุนงง สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงเบา ตามข้ามา นางไม่มีคำถามใด สองคนหนึ่งหน้าหนึ่งหลังขึ้นเขาไปด้วยกัน อาจเป็นเพราะฟ้าสางเร็วเกินไป และอาจเป็นเพราะสีเฟิงเหนียนไม่คุ้นเคยเส้นทาง เดินวกวนอยู่บ้าง สรุปแล้วทั้งสองคนเดินไปไม่ถึงยอดเขา ไม่ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นในจุดชมทิวทัศน์ที่ดีที่สุด ฝานเสี่ยวไฉนึกอยากหัวเราะแต่ก็หัวเราะไม่ออก จึงเดินตามหลังเขาไปเงียบๆสีเฟิงเหนียนหยุดฝีเท้า ยืนห่างจากยอดเขาประมาณครึ่งหลี มองเส้นขอบฟ้าไกลโพ้น กลางม่านสายตา ปรากฏภาพประหนึ่งปาลีสีเหลืองทองขนาดใหญ่ไม่มีใดเทียบพาดขวางอยู่กลางจานสีขาวคราม ฝานเสี่ยวไฉมองไปทางบูรพาทิศพร้อมเขา ไม่ได้รู้สึกว่าทัศนียภาพนั้นอลังการแต่อย่างใด สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงราบเรียบ เดิมทีอยากไปถึงยอดเขาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นค่อยเอ่ยหลักเหตุผลที่สอดคล้องกับทิวทัศน์ แต่ในเมื่อคลาดไปแล้ว คิดคิดแล้วก็ช่างมันเถอะ นางสนทนากับเปยเหลียงอ๋องด้วยจิตใจสงบเป็นครั้งแรก สกุลฝานสิ้นทั้งตระกูลพ่อแม่ทัพใหญ่ ความแค้นมีต้นตอ นี่มีเจ้าหนี้ เดิมทีข้าสมควรจ่อปลายทวนไปที่แม่ทัพใหญ่ ไม่สมควรหาเรื่องท่านสีเฟิ่งเหนียน แต่ตอนนั้นข้าก็ยังไปแก้แค้นกับท่านไม่มีเหตุผลให้เอ่ยกล่าวแล้ว ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าถูกหรือผิด หากไม่มีปณิธานคอยค้ำจน ข้าคงมอดม้วยในสระโอสถของชุมชนฝูสุยไปนานแล้ว สตรี10 คนโดดลงไปอย่างมากก็เหลือแค่ครึ่งชีวิต นั่นเป็นเพียงด่านแรก10 คนที่เหลือเพียงครึ่งชีวิตต่างเข่นฆ่ากันเอง ที่รอดก็แค่2 คน2 ปีมานี้ข้าเองไม่รู้ว่ารอดมาได้อย่างไร นางยิ้มหยันตนเอง รู้ว่าสังหารท่านไม่ได้ก็จริงแต่ข้าก็ยังไม่ตายใจ แค่คิดว่าจะได้เฉือนเนื้อและกระดูกของท่านให้หมดจด เอามาจิ้มเกลือน้ำส้ม ข้าก็จะเดินอาหารกินข้าวได้หลายชามใหญ่ นางซอยขาใส่พื้นเบาๆถอนหายใจกล่าวว่า บางครั้งก็คิดเพ้อเจ้อ ตอนยืนก็มีที่แค่สำหรับสองขา แต่หากนอนลง รวมทั้งลงด้วยก็กินพื้นที่มากกว่า สวรรค์ให้เราเกิดมาท่องโลกสักเที่ยว แต่บทจะตายก็ตายได้ง่ายๆ แถมก่อนตายยังกลด่าสวรรค์ไม่มีตา ไม่กลัวไม่ได้เกิดดีๆในชาติหน้าเลยหรือ นางหันมาถามว่า ข้าพูดมากไปแล้วใช่หรือไม่ คงเป็นนิสัยจากการท่องจำตำรากระมัง มิน่าตอนข้าสังหารคน มักพูดไปด้วยทรมานคนไปด้วย สีเฟิ่งเหนียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ ในห้องข้ายังมีเทียนแดงอยู่บ้าง สองแก้มฝานเสี่ยวไฉร้อนแดง เหมือนน้ำตาเทียนจากเทียนแดงที่หยาดหยดเมื่อวานนี้ ด้วยความรวดเร็วตั้งแต่ระดับบนถึงระดับล่างของเขาฝูลู ต่างรู้จักบุรุษหนุ่มผู้เป็นขุนนาง เขาไม่กลัวตายตะเวนไปทั่วเขาทั้งวัน โจรบางคนเห็นเขาขวางหูขวางตาคิดลอบทำร้ายเขาในตอกเหล็กแต่คนที่ลอบทำร้ายกลับศีรษะหลุดจากบ่า เมื่อเจ้าหน้าที่ปกครองนั่นเดินออกจากตอก กะโหลกโชกเลือดของโจรผู้นั้นยังกลิ้งหลุนๆมาชนหลังเท้าของเจ้าหน้าที่ปกครองหนุ่ม หลังจากโจรหลายคนได้ยินข่าว ต่างก็กูกันเข้าไปกุ้มรุม แต่สองคนในกลุ่มโจร ถูกสตรีดังนางเซียนสะบั้นกลางหว่างเอว จางจี้เซียนและเว่ยจิ้นต่างเร่งรุดมาแต่ไม่ได้อธิบายเหตุการณ์ภายในแต่อย่างใด คนนอกรู้เพียงว่าเว่ยจิ้นเดือดดาลโมโห กำหนดจะต่อสู้ตัดสินชี้ชะตากับนางมารแซ่ฝานในอีก5 วัน แต่ระหว่างนี้ ห้ามไม่ให้ผู้ใดลอบสังหารเจ้าหน้าที่ปกครองหนุ่มผู้นั้น ดังนั้นเสียงเล่าลือจึงแพร่สะพัด บ้างว่า บุรุษหนุ่มคนนางนั่นเป็นคนรักของนางมารเพื่อนางแล้วกระทั่งอนาคตก็ไม่สนใจขึ้นเขามาจะเป็นคู่ยวนอย่าง บ้างว่า นางมารกับเจ้าหน้าที่ปกครองหนุ่มเป็นคู่เหมยเขียวม้าไม้ไผ่ ต่างเป็นศิษย์สายตรงของสำนักชั้นหนึ่งในเปยเหลียง พอนางมารรู้ว่าคู่รักที่มีอนาคตดีถูกจับตัวมาบนเขาฝูลู อารามโมโหจึงเข็นฆ่าสังหารมาตลอดทาง ยิ่งกว่านั้นยังมีคนเล่าหรือว่า ทั้งสองเป็นพี่น้องที่พลัดพรากจากกันไปหลายปี สรุปแล้วเล่าลือได้พันประหลาดร้อยพิสดาร เมื่อการต่อสู้ตัดสินชี้ชะตาใกล้เข้ามา เขาฝูลู่มองเจ้าหน้าที่ปกครองหนุ่มเหมือนมองคนตาย เช้าตรู่วันหนึ่ง สีเฟิ่งเหนียนเดินขึ้นเขาตามลำพัง ลมฝนทะมึนไม่เห็นแสงเจิดจ้ายามเช้า ในการล้อมสังหารเจียงฝูติง สีเฟิ่งเหนียนเรียกได้ว่าผิดหวังอย่างยิ่งต่อฝีมือทหารม้าในกอง ไม่ทราบครั้งนี้ พอจะทำให้ประหลาดใจแกมยินดีได้หรือไม่ จู่ๆก็นึกถึงท่าซอยเท้าใส่พื้นของฝานเสี่ยวไฉได้ จึงซอยเท้าใส่พื้นเลียนแบบนาง เขาฝูลู่เป็นที่แน่นอนแล้วว่า ไม่มีที่ยืนในเปยเหลียง เช่นนั้นต่อไปในแผนที่ใต้ล่าเปยเหลียงจะยังคงมีที่ยืนต่อไปหรือไม่ เขากางสองแขนออก รวบกอดฟ้าดิน